ถืออยู่ติขาปูงวดวันหนึ่งหัน
มามีเท่านี้มา
ค่ะ
มาสองคนปู่
มาสองคน
เลขหลักสองเลขลังสอง ที่ไปอยู่บ้านที่เก่า
ค่ะ
ลังสองเก่า
อืม
มาสองมาสอง
โอ้ค่ะ
สองเก่า 26 29 เลขหกเลขเก้า
โอ้ค่ะ
26 29
ให้ปูเขียนให้ โอ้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 นกไอ้ปูไหม
ไปโทรหน่อยมา
ลัง เลขลังเนี่ยเด็กจะลัง
ฮัลโหลจ้า
ค่ะ
แม่นค่ะ
โอ้โอ้ มันติดกันมันติดใบ
ค่ะ
จ้า เดี๋ยวอันชื่อหยังเนาะค่ะเดี๋ยวจะโทรกลับ โอเคจ้าเดี๋ยวโทรกลับเด้อค่ะ ตอนนี้กำลังถ่ายคลิปอยู่ค่ะ ว่างตลอดเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ โอเคจ้ะเดี๋ยวนกโทรกลับเด้อค่ะ
ไม่
เสียงนกจะบอก
มันจะมา มา6 6 6 3 เลขบนมันหกดู
อืมเลขบนมาหกติปู
มาหก 6 3 6 3 6 3 6 3 มักตัวนี้แหละเลขบนมันมักอะไร
ตัวเดียวแขนๆเลยปะปู
6 3มักตัวนี้6 3 3ตัว แนวชุบนี่เอานี่แหละนี่ตัวนี้แหละนะ กับสี่เก้าเนี่ยลอง
ค่ะ
มานี่ตัวนี้แหละก็มาสอง
อืม
2 9 4 9เท่านี้แหละ
ค่ะ
เลขมันนั่น หลักสิบ หลักสิบมันมาติดสอง ออกใส่กันว่าเนี่ย2 4 2 4 2 4 2 4 2 6 2 4 2 4ออกใส่กันเนี่ยแต่มาตัวนี้แหละเด็ก
ค่ะ
ล่างผมมักจะล่างนี่หลายกว่า
ค่ะ
ล่างมักหลายกว่าบ่เจ้าค่ะ
มักหลายกว่าล่าง
บนปู่มีคู่เดียวนะบ่ค่ะ 63
มัน 63
คู่เดียวแขนๆแล้วเนาะปู่ <laughs>
63เนี่ย นี่สามตัวก็263 263บน263นี่แค่นี้แหละ
ค่ะ ตัดเลนก็คือ63แม่นบ่ค่ะปู่
นี่แหละ63นี่แค่นี้
อืม เลขวิ่งปู่เนี่ยค่ะบ่ได้บ่ค่ะ เลขวิ่ง
วิ่งเลย นี่แหละเอาเก้านี่แหละโอ้มาเก้าเนี่ย
ค่ะ
สองเก้าเนี่ย
โอ้
นี่วิ่งไปนะ
วิ่งเก้าบ่คะ
วิ่งเก้าเนี่ย นี่เก้า
ค่ะ
เก้ามาที่เก้า
อืม
อืม
เก้ามาลังได้เก้าไทยเลย
ค่ะ
ค่ะ
มาเก้าไทยที่แห้งกว่า
เก้าถ่ายเก้าหลักหน่วยเนาะปู่เนาะ
ไม่ใช่เนี่ย
จ้ะ
อืม จ้ะ
เลขกัน ลักสิบมันมีช่องนั่นแหละลัก
ค่ะ สรุปเนาะค่ะ เลขปู่เพิ่นให้มาเนาะค่ะ คือบนคือ6263เนาะค่ะ ตัดเลนก็คือ63เนาะค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเพิ่นให้มาคู่เดียวเนาะค่ะเนาะสำหรับเลขล่างก็คือ26294 924เนาะค่ะ เลขวิ่งล่างปู่เพิ่นให้เก้าเนาะค่ะเนาะ พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม ทางช่องก็ได้นำเสนอตัวเลขให้ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หมูกะ ขอขอบพระคุณนะคะเนาะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่รับชมคลิปแม่หมูเนาะค่ะเนาะ ให้ท่านผู้ชมลำลำเรื่อยๆเฮงๆเด้อค่ะ ถูกหวยรวยกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ ลำลำเรื่อยๆเฮงๆเด้อค่ะ <laughs> สำหรับวันที่1 ตุลานี่เนาะค่ะ แม่หมูก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมูด้วยเด้อค่ะ เพื่อแม่หมูจะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ พบพ้อกันในคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอสวัสดีค่ะ